ท่อก็แตกอีกแล้วครับ นี่วันนี้ ท่อน้ำ ของเทศบาลเรา ครับเปิดดูทางนี้หน่อยนะครับตอนนี้ ร่องระบายน้ำ ครับยังไม่เลิกงานนะครับเนื่องจากกันน้ำคืนนี้มีฝนแรง ครับเปิดดูทางน้ำกันครับ ก็จะมีบางส่วนนะครับที่จะไหลไปลงกับท่อนู้นนะครับรางนู้น นะครับข้ามถนนไปตอนนี้เปิดทางน้ำก่อน ครับเดี๋ยวมาดูกันครับด้านนู้น ครับตอนนี้นำแมคโครมานะครับโดยผอ.กองช่างหัวหน้าเก่งนะครับตอนนี้จะเปิดทางน้ำให้ไปไหลสู่ศาลานี่ประสงค์ ล่องนู้นนะครับตอนนี้ เจ้าที่กำลังเช็คท่อประปากันอยู่นะครับ โดยการคุมของใครครับเนี่ย <laughs> หัวหน้าเก่งคุมอยู่ นะครับ ให้สังเกตน้ำนะครับตอนนี้มันจะสูงลอยตัวประมาณครึ่งท่อเดี๋ยวเราจะลองเปิดน้ำดูนะครับหาฝาท่อให้มันไหลไปทาง ฟาก ด้านโน้นของศาลาที่หมู่6นะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ เจอแล้วครับปากบ่อนะอันนี้ที่รับน้ำมาจากหมู่7หมู่11นะครับจะมาลงทางนี้จะมาเข้าสี่แยกนะครับ แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งไปเข้าศาลาเนี่ยประสงค์ของหมู่6ครับตอนนี้เรากำลังจะดูไล่ระดับทางน้ำ ปัญหาก็คือประปาเยอะ นะครับท่อประปาเนี่ยโอ้ไหลมาแล้วแต่ยังหน่อยนึง ต้องหาทางระบายครับตอนนี้แมคโครกำลังทำทางระบายให้
แต่งเท้าไปไม่ต้องถอดแล้ว ซื้อใหม่ พี่ซื้อให้ใหม่
ครับก็กลับมาดูท่อฝั่งนี้นะครับแมคโครอยู่ฝั่งหมู่11นะครับอันนี้ฝั่งหมู่6นะครับ
พรุ่งนี้เตรียมบูทมาเลยนะ
ที่มันตันนะครับตอนนี้ ตันจากฝั่งนู้นเพื่อที่จะไหลสู่เข้า ศาลานี่ประสงค์ นะครับน้ำมันไหลได้น้อยนะครับ ตอนนี้กำลังหาท่อกันนะครับทีมงาน ถ้าได้ตัวนี้ไปนะสะดวกเลยครับเนี่ยไหลยาวเลย แล้วก็เนี่ยตรงนี้หญ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาหาทางเปิดหญ้าเห็นแนวเลย งานนั่นอะไรขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวป่าท่อเหรอ ถ้าตรงนี้ออกได้นะครับโอ้โหไหลเป็นเส้นเลือดใหญ่อะ ขอบคุณน้องๆนะครับโอ้โหทีมงานของผู้ใหญ่เพชรครับขอบคุณเลยครับ วันนี้ช่วยทางหัวรอเต็มที่นะครับ ทางผู้ใหญ่เพชรนะครับ อยากให้เห็นน้ำไหล แมคโครก็จกไม่ได้นะครับ เล่นไปทั้งเสาไฟเล่นทั้งท่อประปาไปแล้วครับ แมคโครสักเริ่มเสียวแล้วครับน้องบอก วันนี้ทั้งวันแล้ว <laughs> นู่นเสาไฟเอียงนู่นต้นหนึ่งครับตอนนี้ประปาเล่นไปอีกท่อหนึ่งแล้ว นะก็พยายามช่วยเต็มที่นะครับตอนนี้เนี่ยกำลังหาปลาท่อหัวหน้าเก่งหาปลาท่ออยู่ เนี่ยได้คนตัดหญ้าตรงนี้ซะหน่อยเปิดให้เห็นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาตัดเอาซะหน่อยลองเปิดดู ครับผู้ใหญ่เพชรลงเองเลยครับบอกพาทางนี้เปิดไม่ได้บ้านผมก็ท่วม ผู้ใหญ่ปากโทก หมู่2นะครับ พอน้ำมาจากนู่นนะครับตั้งแต่หมู่7หมู่7ปากโทกมานะครับมันก็วิ่งเข้ามานี่นะครับตรงแมคโครจอด ตรงนี้มันไปสี่แยกไม่ได้แล้วนะครับพอไปสี่แยกไม่ได้เราก็จะมาต่อเข้าท่อนี้ อาศัยทางศาลาหมู่6ของเราไหลไปนะครับ ผู้ใหญ่ลงเองเลยหาจุดที่สนามไหลได้ตรงนี้สบายนะครับ
มันไปตันข้างหน้า
ติดหญ้าติดอะไรกันครับ นะครับจุดท่วมต่อของน้ำนะครับก็จะไหลมาจากทุ่งปากโคกมานะครับแล้วมาที่หลังตลาดนะครับหลังตลาดด้านนู้น นะครับก็ไหลเข้ามานะครับตรงบริเวณ ช่วงรอยต่อตรงนี้นะครับที่แมคโครจอดเนี่ยนะครับเสร็จแล้วก็วางท่อยาวมานี่นะครับเพื่อที่จะออก นะครับ ที่ ศาลา นะครับอเนกประสงค์ของหมู่6นะครับแล้วก็น้ำก็จะวิ่งผ่านไป นะครับเส้นนี้นะครับวิ่งยาวไปนะครับไปออกหลังข้างครัวลุงแย้ม แต่ตอนนี้มันตันตรงนี้ครับปัญหาอยู่ตรงนี้ เนี่ยน้องกำลังหาคู่เขาช่วยกัน คนงานปากโคกนะครับ ผู้ใหญ่เพชรลงเองเลย หัวหน้าเก่งก็ลงร่วมด้วยช่วยกันด้วยนะครับลุ้นกัน ทำงานต้องอย่างนี้ครับนี่ทีมงานผู้ใหญ่บ้านช่วย ตรงนี้ นี่ตอนนี้เปิดตาน้ำนะครับเปิดตาน้ำออกข้าง นะครับไหลแดงดีเหมือนกันแรงขึ้นมาอีกหน่อยนึง นะฮะสังเกตน้ำไหลเปิดตาน้ำไป หญ้ามันเยอะตันจริง โอ้ลึก นี่ครับผู้ใหญ่ลงเองเลยชมเชยครับผู้ใหญ่ปากโคก ราษฎร ทั้งสองตำบล นะครับมีผู้ใหญ่อย่างนี้ก็แจ๋ว ครับก็ได้ความแรงไประดับหนึ่งนะครับ
อ่ะมา
<laughs> ทีมงานผู้ใหญ่ นะครับดูอัตราการน้ำไหล
ยืนบนถนนพี่แล้วก็ควักอย่างเงี้ย
แต่ปากท่อมันยังไม่ค่อยไหลดีเท่าไหร่
ถึงเหรอถึงไหมน่ะ
ปากท่อมันขึ้นมาอัตราการไหลของน้ำ
ไม่ถึงอ่ะ
นะครับแต่ก็แรงอยู่พอได้ แต่เดี๋ยวพอน้ำท่วมปั๊บก็จะตันท่ออีก นะครับผู้ใหญ่ลงไปแหวกนะครับก็พอได้อยู่ เพิ่มอัตราการไหลขึ้นไปอีกหน่อย นะครับจุดนี้นะครับจุดนี้ศาลาเนี่ยประสงค์หมู่6นะครับจะเป็นที่รับน้ำ เป็นปัญหาที่เราต้องแก้กันครับผม
เอ้ยมันยังไม่มาอุดเลยแล้วว่าอุดยังเนี่ย
โลมัน
ครับเพิ่มอัตราการไหลไปอีกหน่อยนะครับตอนนี้น้ำก็
ที่กูโทรบอกมึงนะจะกลับบ้านอยู่
ครับดูการไหลของน้ำนะครับจากทุ่งปากโทก เข้าสู่ ลำน้ำของหัวรอเรา
แหลงอยู่
นะครับ ตันนะครับ ตรงนี้ท่อเดียว ตัน
อ๋อรู้ไปแล้ว เอาเชือกมัด มันยังลวดอะไรก็ไม่รู้
แต่ก็แรงอยู่ครับแรงอยู่ นะฮะสังเกตน้ำแรงอยู่นะ ครับรับทุ่งของนู่นน่ะ ปากโทกนะ ครับแรงอยู่นะครับ น้ำไหลแรงอยู่ แต่มันได้ท่อเดียว ครับเดี๋ยวไปหาวิธีการแก้นะครับ ตรงบริเวณด้านหน้า ระดับน้ำยุบนะครับ สังเกตดูท่อนะครับ เห็นไหม รอยน้ำตอนนี้ยุบไปประมาณฝ่ามือแล้ว นะครับ ยุบนะครับ ท่อก็จะวิ่งไปทางด้านนี้ นะครับ ออกด้านนี้ไปหาทาง ศาลาของ หมู่6เรา ยุบครับตอนนี้ยุบไปฝ่ามือแล้ว นะครับน้ำออกจากท่อปากโทกวิ่งมานี่นะครับ แล้วมาเข้าสู่ท่อของ ศาลาเนี่ยประสงค์ครับ ตอนนี้เพิ่งออกท่อเดียวด้านโน้นนะครับ เจาะไปวิ่งไปก็ยุบครับตอนแรกท่วมท่อนะครับ นี่ตรงนี้3ท่อนะครับเขตยุบ เหลือยุบไปประมาณฝ่ามือแล้วตอนนี้ นะครับก็ไหลทั้งคืนทั้งวันเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกันอีกทีครับ ทีมงานพัฒนาหัวรอเรานะครับ เป็นการแก้ปัญหาขั้นต้นของเรื่องทางน้ำไหลนะครับ ของบ้านปากโทก และหมู่ที่11และหมู่ที่7นะครับ แถว ไทโลนะครับ ออกมาสู่คลองใหญ่ของถนนบายพาสเราครับ